สวัสดีครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้จะมาส่งงานซ่อมเจ้าตัว sniper ตัวนี้ AWP หรือรหัสตัวนี้มันจะเป็นตัว Well รุ่นอัปเดตของปี ของรุ่นปี 2020 นะครับ ตัวนี้ลูกสูบบวม แล้วก็ปากลูกสูบมันเก็บลมไม่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ลูกค้ามาให้ตั้งกล้องให้ ผมออกตัวก่อนว่ากล้องตัวเนี้ยที่เขาแถมมาให้อะ มันศูนย์ไม่ค่อยดี เวลาเรากระแทกทีนึงศูนย์จะเบี้ยวทีนึง ซึ่งเวลาตั้งศูนย์มันตั้งยากพอไปเสร็จแล้วตั้งไปลูกค้าไปยิงก็เบี้ยวอยู่ดี ผมแนะนำทางที่ดีคือเปลี่ยนกล้องนะครับมา อันนี้ผมตั้งกล้องไว้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาดูเป้ากัน นี่ขนาดตั้งแล้วนะครับ นี่ก็เป้าอย่างที่เห็นว่า กล้องเดิม มันไม่ค่อยแม่น นะครับ รอบแรกเนี่ยผมตั้งไว้ก่อนที่ผมจะยิงก่อนทดสอบยิงครั้งเนี่ยคือผมตั้งกล้องก่อนในคลิปแล้วนะครับ พอตั้งกล้องเสร็จปุ๊บ เป้าสุดท้ายที่ผมยิงได้ แต่ผมเอาเป้าที่ผมตั้งแล้วให้ดู นะครับ จะเป็นเป้าตัวนี้ เห็นไหมว่านัดสุดท้ายจะอยู่เฉียงตัว X มา นิดนึงนะครับซึ่งมันตั้งไว้ดีแล้วแต่พอมายิงอีกเป้าหนึ่ง คือกล้องมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าตัวเนี้ยคือทุกตัว sniper ที่มันกล้องแถมอ่ะ มันกระแทกนิดเดียวก็เบี้ยวแล้วแนะนำนะครับว่าใครซื้อ แถมกล้องมันแถมจริงครับแต่กล้องฟรี อย่างว่าแม่งไม่ดีสักอันนะครับโอเคแนะนำให้ติดกล้องใหม่เนาะก็ส่งงานซ่อมแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็มา test ให้ดูกล้องด้วย เป้านี้คือเป้าถ่ายคลิปเป้านี้คือเป้าตั้งกล้องนะครับ ความแม่นยำ ไม่มีปืนมันแม่นครับแต่กล้องมันไม่ดี ตั้งไปประมาณยิงประมาณสักแม็กครึ่งละ นี่ขนาดตั้งไปแม็กครึ่งนะครับได้เท่านี้ โทษคนยิงก็ไม่ได้นะต้องโทษกล้องนะครับกล้องผมตั้งด้วยเลเซอร์นะครับค่อนข้างแม่นยำ นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ